สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับอู่ TK Auto ซอยรามอินทรา 109 นะครับวันนี้มีเคส ชุดสายพานหน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องมีเสียงดังนะครับ รถ แคปติว่า ดีเซล C140 C140 ประมาณปี 2012-2013 นะครับเครื่องดีเซล โฉมนี้นะครับโฉมนี้เครื่องดีเซล ปัญหาก็จะเป็นทุกคันนะครับ หน้าเครื่องดังนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับมูเล่หน้าเครื่อง มูเล่หน้าเครื่องรุ่นนี้มีปัญหา ทุกคัน นะครับ ตัวยางกันกระชากนะครับยางกันกระชากมันขาดนะครับ พอยางขาดแล้วมันก็จะหมุนเฉพาะ ตัวเพลาเข้าเหวี่ยงนะครับ และตัวมูเล่ตัวนอก ที่เชื่อมกับสายพาน นะครับที่มันจะไปคล้องกับพวกคอมแอร์ไดชาร์จ นะครับ ปั๊มน้ำ ปั๊ม power นะครับ มันก็จะไม่มีกำลังส่งไปเพราะว่า ยางมันขาดนะครับมันก็จะหมุนเฉพาะแกนกลาง แกนเพลาเข้าเหวี่ยงไอ้แกนนอกมูเล่ตัวนอกมันไม่หมุนมันก็ไม่มีกำลังไปขับเคลื่อนไอ้พวกไดชาร์จปั๊มน้ำ ปั๊ม power หรือคอมแอร์นะครับ อาการที่ตามมาคือ เสียงดังนะครับเริ่มต้นเลยคือเสียงดังเสียงดังเสร็จ มันก็ไม่มีแรง ไปขับพวกปั๊ม power ไดชาร์จนะครับพวงมาลัยก็จะหนัก แล้วก็ไดชาร์จก็จะไม่ชาร์จไฟไฟก็จะโชว์แอร์ก็จะไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะขีดไว้นะครับ เดี๋ยวจะขีด ตรงนี้ไว้นะครับ ถ่ายคนเดียวก็จะลำบากนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมืดไปหน่อยบางจังหวะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าอาการมันจะเป็นยังไง สตาร์ทเลย เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่ผมขีดไว้คือ มันแทบจะไม่หมุนเลยนะครับแล้วก็เสียงจะดังมาก มันก็จะหมุนเฉพาะแกนกลางไอตัวเพลา เข้าเหวี่ยงนะครับ ตัวมูเล่มันจะไม่หมุนเดี๋ยวลองอีกรอบครับเอาสตาร์ท โอเคนะครับชัดเจนนะครับก็คือมูเล่หน้าเครื่อง เสียนะครับ C140 แคปติว่าดีเซลปี 2011 บางตัวขึ้นมาจนถึง ปี 2015 ประมาณนั้นนะครับ จะเป็นทุกคันนะครับปัญหานี้ ก็ แต่มูเล่ตัวนี้ราคาของใหม่ก็คือแพงมากครับ แต่ก็คือ ของมือสองมันก็มีนะครับแต่มือสอง เราก็ต้องไปวัดดวงนะครับมือสองไม่รู้เขาใช้มานานขนาดไหนนะครับ ราคาถูกจริงแต่ว่า โชคดีถ้าเราเจอของดีนะครับที่เขาใช้มาไม่นานนะครับก็โชคดีไป อาจจะใช้ได้นานหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าของมือสองที่เขาใช้มานานแล้วนะครับ อาจจะใช้ได้ไม่นาน นะครับ มือสองก็จะถูกหน่อย ส่วนมือหนึ่งก็แพงแพงเลยนะครับ เกือบหมื่นนะฮะ ของมือหนึ่งแท้เบิกห้างนะครับ แต่เปลี่ยนทีก็อยู่ได้นานครับ ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนก็คือมูเล่เฉพาะมูเล่ตัวล่างตัวเดียวก็ได้นะครับเคสนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูมูเล่ไดชาร์จอีกทีนะครับแต่ถ้าให้ชัวร์นะครับใช้ยาวๆก็เปลี่ยนไปเลยครับทั้งชุด มูเล่ตัวใหญ่ตัวล่างนะครับ ลูกรอกตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งคือตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวตามอีก2ตัวนะครับแล้วก็จะมีมูเล่ไดชาร์จข้างบน ก็ นี่นะครับอาการ ฝากไว้เป็นข้อมูลครับสนใจสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับ 0824549483 นะครับ ขอบคุณครับ